วันนี้ผมจะมาเล่นรถบังคับหนึ่งวัน มาดูกันนะครับว่ามันจะมีคันไหนบ้าง แล้วรถบังคับที่ผมจะเอามาเล่นมันจะแรงหรือเปล่า แล้ววันนี้คือผมจะเล่นรถบังคับหนึ่งวันนะทุกคนว้าวมาดูกันนะครับว่าผมจะเอาคันไหนไปเล่นบ้างแต่เท่าที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือแต่ละในประเภทเนี่ยผมจะเอาไปหนึ่งคันนะครับอ่ะคันที่แรงที่สุดแล้วกันนะอย่างเช่นรถกระป๋องเนี่ยผมจะเอาสเต็ป จี ที ไปแล้วก็ส่วนรถถังเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ สี่ห้า คันนะครับแต่ก็เดี๋ยวเอาคันที่แรงที่สุดไปนะครับก็คือคันนี้นะครับ จี ที ไงเจ๊โคตรหล่ออันตรายนี่เดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปอืมส่วนออฟโรดเหรอ เอาไว้ก่อนแล้วกันเหลือเอาไว้ก่อนแล้วกันทุกคนเอาไว้ อี พี สองแล้วก็หน้ายาวอะเดี๋ยวเราเอารถไฟไปดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวเอารถไฟไปฮะตัวแทนรถหน้ายาวแล้วรถกระป๋องเนี่ยผมจะเอา จี ที นะครับอย่างที่บอกไปไหนแล้วปะอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่มาซ่อนตัวอยู่นี่นี่เองโอ้ จี ที ฮะอันนี้จวดแน่นอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการใส่ body ใหม่แล้วกันนะทุกคนเพราะว่า body ตัวนี้มันค่อนข้างจะสวย จี ที อาร์ จี ที อาร์ เดี๋ยวถอดออกนะครับผมจะใช้เป็นคันไหนดีนะเอ่ออุ้ย เอฟ วัน เอฟ วัน อุ้ยคันนี้ยังไม่ได้ไปลองวิ่งสักทีเลยนะทุกคนนี่ เอฟ วัน เปลือยฮะเปลือยตูดเปลือยตูดอีดอย่างเอาว่าอย่างรอครับนี่ ถูกแพงแดงไว้ก่อนแล้วก็ชุดบัสเลดนะทุกคนบัสเลดเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนี่ สามพันหกร้อย เค วี แล้วกันนี่อ่าคันจิ๋วๆครับล้อดาวนี่ตัวล่าสุดที่ผมทำคลิปนะฮะบอกเลยว่าจวดแน่นอนคันนี้ตอนนี้คือผมสั่ง body ใหม่แล้วทุกคนแต่ว่า body เนี่ยยังไม่มาส่งฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ body ตัวนี้แทนแล้วกันนะนี่กระบะซิ่งเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นกระบะแบบตัวเดิมมันอะเออเท่เท่เท่ลองใส่ดู นี่เป็นไงโอ้โหพอดีเป๊ะนะเป็นคล้ายๆกับบิ๊กฟุตนะครับนี่แต่ผมแต่งเป็นยางทางตรงแต่ว่าดูหน้าโล่งๆนิดนึงนะเดี๋ยวผมลองหาสติกเกอร์ดูนะทุกคนว่าจะมีสติกเกอร์ติดตัวตัว body หรือเปล่านะจะให้มันเท่นิดนึงอุ้ย เชดนี่มันสติกเกอร์ อ ซี พี นี่หว่าเอ้ย รุ่นนี้ก็มีว่ะไอ้เท่ว่ะ นี่ผมออกแบบนะครับแกก็เลยส่งมาให้เย้โคตรหล่อเอาตัวนี้เลยกันโซนิกโซนิกตัวแรงฮ่าติดด้านข้างอะไรกันทุกคนนี่ตรงนี้อะไรกันเอ้ยเท่เท่เท่ ว้าว เย้เอาเรื่องติดแล้วแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็จะทำการเซ็ตรถแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปลองวิ่งดูนะฮะทุกคนอ่ะไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบรถกระป๋อง จี ที นะฮะนี่เราจะมาทดสอบคันนี้ด้วยนะครับนี่มาดูกันว่ามันจะพังหรือเปล่าล้อล้อหน้าไม่น่าไหวนะครับทีแรกผมว่าจะเอาไปลองวิ่งที่ถนนกว้างๆดูเอ้ยถนนแบบเรียบๆแต่สุดท้ายมันก็ไม่น่ารอดว่ะเดี๋ยวเราจะลองวิ่งที่สนามนี้ก่อนก่อนที่เราจะไปนู้นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบ จี ที ก่อนครับผม โอ้ จี ที ครับมาผมปรับสุดแล้ว <laughs> อ่ะ นี่ก็ยังเขซ้ายอยู่ดีทุกคน
หนักซ้ายเหรอ
พอพอ <laughs> เนาเตอะเลยชักเลี้ยวมีปัญหาว่ะทุกคนเดี๋ยวจะต้องไปจัดการเรื่องระบบเลี้ยวอันต่อไปทุกคนคือรถไฟดูกันว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าครับมาทดสอบไฟรถไฟมาดูกันว่ามันจะขูดหรือเปล่าเมื่อกี้ลองเทสนิดนึงก็ขูดอยู่นะ
อันนี้ระบบไหน
ระบบยาง <laughs> ยางรัฐบาลมา อุ้ย กดเลยกดเลยกดทางไว้ ฮะ โอ้ เรียบร้อยพัง พังไหมครับ กินดินไปไปหลับไป อยากลองเล่นอ่ะไปหลับให้ทันนะ
ใช่
มือหลับมันไม่เจ็บหรอก
ผมมือประตูโก
เหรอ
แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องรับได้
สบายสบายที่แรงอยู่ทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปทดสอบรถถังต่อแล้วกันนี่ตัวแรงตัวแรง มาดูกันว่าจะแรงขนาดไหนไป let's go มาครับทดสอบรถถังฮะราคานี้ไม่ได้เล่นนานไม่รู้ว่าจะแรงอยู่หรือเปล่า
โอเค
โอ้โห เอา เอาแม่งสุดไง
โอเค
เอออ่าฮะไป
โคตรแรงอ่ะ
โอ้โหโคตรแรงเลยอะครับนี่ว้าวสุดยอดไปเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวแรงของเราดีกว่านะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับในรถทางตรงนี่ไป let's go เนี่ยทุกคนว้าวตัวแรงตัวแรงนี่ผมใส่วิง
อ๋อหมายถึงคันนี้เหรอ
ใช่ นี่ใส่วิงด้วยยังไงวิงแซบวิงแซบ ดูโคตรใหญ่อ่ะโคตรเอาเรื่องอ่ะนี่เฟี้ยวนะครับ มาเดี๋ยวมาทดสอบกันนะว่าจะแรงหรือเปล่าอันนี้คือผมใส่สามเซลล์ด้วยนะฮะทดสอบกันครับ
หูยลงไปบอ
อุ้ย อุ้ยกดนิดเดียวนะ อ้าย เอากลับมาได้ว่ะเฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิน ให้ชิงแซงได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเหยียบอ่ะ อ้าวเหมือนเครื่องบินเลยอ่ะ
อืม อืม
ดูคลิปอ่ะ โอ้
อร่อยแซ่บ
อ่ะเดี๋ยวลองติดกล้องแล้วก็เดี๋ยววิ่งเบาๆเอาไม่อยากวิ่งแรงครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันพังจริงนะครับ นะ โอ้ เข้าป่า ละละละอุ้ยโคตรแรงเลยทุกคนยังไงคลิปวันนี้โอ้โหสุดจัดเหนื่อยโอเคทุกคนประมาณนี้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับหนึ่งวันดูค่ำพอดีเลยนี่ อาทิตย์กำลังตกดิน <laughs> เย็นๆชิวๆอะไปเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะจัดรถอะไรหรือว่าจะเอาคันไหนมารีวิวแล้วก็มาเล่นหนึ่งวันอีกก็ได้โปรด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะอ่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again next time. Goodbye.